สวัสดีค่ะ กนกวรรณเด่นศรีเอ อายุ ห้าสิบสอง ปีนะคะ วันนี้เอมีประสบการณ์เกี่ยวกับสมุนไพรอยากจะมาแชร์ให้พี่ๆได้รู้จักมันเป็นสมุนไพรที่มหัศจรรย์มาก เพราะเอลองทานดูแล้ว ปกติเอจะเป็นกรดไหลย้อน แล้วก็ต้องเป็นไมเกรนตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เป็นมาตลอดต้องทานยาตลอด แล้วก็หลังนี่ก็จะเป็นกล้ามเนื้อทรุดตัว ถึงขั้นต้องฉีดสเตียรอยด์ใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเอมาลองทานมีพี่ที่แนะนำเขาแนะนำให้ลองทานดูว่าลองทานดูแล้วมันจะดีขึ้น เอก็ ไม่เชื่อ ก็ลองนาน เพราะเอเป็นคนไม่ไม่เคยเชื่ออะไรง่ายๆอยู่แล้ว ก็ผ่านไปประมาณอาทิตย์กว่า ก็ลองเอามาทานดู ทานไปครึ่งกระปุก แปลกมาก อาการปวดหายไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ หน้าตาเอสดใสเหมือนมันมีออร่าขึ้นมา ทั้งที่เอก็เป็นคนนอนดึก แล้วก็อาการปวดหาย กรดไหลย้อนไม่มีเลย ทีนี้เอก็ลองพิสูจน์อีก ลองเอามาให้คุณพ่อทาน เพราะคุณพ่อเอส่องกล้องมาสามครั้งแล้วก็ไม่เป็นอะไร แต่ว่าเวลานอนจะโคกคากตลอด แล้วก็ ถ่ายตลอด ถ่ายท้องตลอด ต้องทานน้ำเกลือตลอดทั้งวัน วันหนึ่งถ่ายท้อง หกเจ็ด ครั้งไปหาหมอ หมอก็บอกว่าเป็นโรคคนแก่ใช่ไหมคะ ก็ลองให้พ่อทาน อ่า พ่อทานไปได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ ทุกวันนี้พ่อเองไม่ไม่มีอาการโคกคากเลยค่ะ แล้วมันรักษามันเป็นสมุนไพรที่ปรับสมดุล ในร่างกายปรับเลือดเรา ถ้าเลือดเราดีทุกอย่างในร่างกายเราก็จะดี พ่อเอจากน้ำตาลเคย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตอนนี้ทานไปหนึ่งกระปุก ไปหาหมอน้ำตาลเหลือประมาณหนึ่งร้อยสี่เอง อ่า แล้วอาการปวดเวลา ตื่นนอนจะปวดตามแข้งขาไปหมดใช่ไหมคะ ทานปุ๊บ สักประมาณชั่วโมงหนึ่งผ่านไปอาการปวดก็หาย มันเป็นสมุนไพรของไทยเราแท้ๆเลย แต่ว่าส่งออกไปต่างประเทศ ถ้าเราไปซื้อที่ออสเตรเลียกระปุกหนึ่งก็จะประมาณ หกพันห้าร้อย บาท แต่อันนี้ เอเป็นสมาชิกเอง เอซื้อได้ในราคากระปุกละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็เลยอยากแนะนำเพราะว่าคุณสมบัติจนพ่อให้ชื่อว่าสมุนไพรครอบจักรวาลเลยคือว่ารักษาได้ทุกอย่าง ก็อยากให้ แล้วเอเจอประสบการณ์กับเห็นพี่คนหนึ่งเขาเป็นอัมพาต เขาอัมพาตเลยครึ่งซี่เขาเอายกบ้านให้ลูก ข้าวของทุกอย่างบริจาคหมดคิดว่าชีวิตนี้คงคงต้องนอนดูเพดานอย่างเดียวละเขาทานไปได้ สามสี่ เดือนทุกวันนี้เขากลับมาเป็นปกติ เดินได้ ปากเปิดร่างกายที่เคยชาเคยจากอัมพาต อ่าก็ค่อยๆแบบขยับได้จนเดี๋ยวนี้ขับรถได้ไปไหนมาไหนได้ใช้ชีวิตตามปกติเลยค่ะ แล้วมีอีกคนหนึ่งที่เอเห็นคือเขาล้างไตอาทิตย์ละสามครั้งนี่ก็เกือบจะวันเว้นวันอยู่แล้ว ทุกวันนี้เขาทานไปสามกระปุก เขาล้างไตเหลืออาทิตย์ละ หนึ่งวันเอง อันนี้คือประสบการณ์ที่เราเจอกับตัวเราเอง ก็อยากจะแนะนำพี่ๆ ไม่ว่าท่านใดจะเป็นเบาหวานความดัน หรือว่าปวดตามข้ออายุขนาดนี้ก็จะปวดกันหมด อยากให้ลอง และอีกอย่างหนึ่งคือ มัน ระบบย่อยในร่างกายคนเราอ่ะ มันจะอายุเยอะมันจะมีปัญหา มันก็ไปช่วยปรับสมดุลทุกอย่างในร่างกาย ลองนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเอง คุ้มค่ามาก แล้วทานได้หนึ่งเดือนด้วย ทานก่อนนอนวันละสองเม็ด แล้วถ้าเกิดทานแล้ว มันไม่ได้มีประโยชน์กับร่างกายเราเลย ให้เก็บ กล่องมาคืน กระปุกมาคืน ทางบริษัทเขาก็คืนตังค์ให้ อันนี้เอแนะนำเพื่อเป็นกุศล แก่คนที่เขาเจ็บป่วยอยู่ หรือที่คนที่เขาต้องการดูแลร่างกาย เพราะเอเป็นคนที่ไม่ชอบเคมีเลย ไม่เอาอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าจะฉีดอะไรที่หน้าสักเข็มทุกวันนี้ก็ไม่เคยฉีด แต่ว่า ถ้าเป็นสมุนไพรไทยเอ เอยอมรับว่าดีจริง ก็มีตัวแรกในชีวิตนี่แหละค่ะ ที่ว่ากล้ามารีวิวให้พี่ๆได้รับรู้ว่ามีประโยชน์ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท วี ยอนเซ่ ถ้ายังไงติดต่อกลับมาได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง แปด สี่ ศูนย์ สอง แปด เอ นะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ต้องลองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ